สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระและความรู้ดีๆมาฝากทุกท่านให้ได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ ลบด่วนอันตรายมาก สิบเอ็ด สิ่งที่คุณควรลบออกจาก Facebook เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเอง และสำหรับในวันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระน่ารู้เกี่ยวกับ Facebook มาฝากทุกท่านกัน กับ สิบเอ็ด สิ่งที่คุณควรลบออกจาก Facebook ว่าแต่จะมีอะไรกันบ้างนั้นไปรับชมกันเลยครับ หนึ่ง วันเกิด ข้อมูลวันเกิดถือเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญเมื่อรวมเข้ากับชื่อและที่อยู่ ซึ่งผู้ที่ไม่หวังดีสามารถใช้ในการเข้าถึงบัญชีธนาคารและข้อมูลส่วนตัวอื่นๆได้ สอง เบอร์โทรศัพท์ ถ้าหากคุณโชคดี คุณอาจจะได้รับสายจากคนที่สุภาพที่ชื่นชอบคุณแต่ในกรณีที่เลวร้ายที่สุด คือสายจากพวกสะกดรอยโรคจิต ที่อาจจะโทรมารบกวนคุณอย่างไม่หยุดหย่อน สาม เพื่อนที่ไม่มีปฏิสัมพันธ์ โรบินดันบาร์ ศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด ระบุเอาไว้ว่าจากการศึกษาพบว่าตามทฤษฎีแล้ว มนุษย์สามารถรักษาความสัมพันธ์ที่คงที่ได้กับคนจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คนโดยประมาณ และดันบาร์ยังศึกษาผู้ใช้ Facebook จำนวน สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า คน พบว่าโดยเฉลี่ยผู้ใช้เหล่านี้จะมีเพื่อนจำนวน สี่จุดหนึ่ง คนที่คิดว่าสามารถพึ่งพาได้ และมีเพื่อนอีกราว สิบสามจุดหก คนที่จะแสดงความเห็นอกเห็นใจในช่วงเวลาที่เราอยู่ในช่วงที่เกิดวิกฤตทางอารมณ์ ฉะนั้นรายงานจึงระบุว่าการลบผู้ที่ไม่มีปฏิสัมพันธ์กันเลย ถือเป็นวิธีการที่ดีในการใช้โซเชียลมีเดียอย่างมีความสุข สี่ ภาพลูกๆของคุณหรือสมาชิกครอบครัวที่เป็นเด็ก วิกตอเรีย เนช ผู้อำนวยการสถาบันอินเทอร์เน็ต มหาวิทยาลัยออกฟอร์ด ตั้งคำถามสำคัญที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ว่า ข้อมูลอะไรที่เด็กๆอยากเห็นเกี่ยวกับตัวเองในโลกออนไลน์ในอนาคต นั่นเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องพิจารณาและเกี่ยวข้องกับสิทธิที่กฎหมายในบางประเทศให้ความคุ้มครองอีกด้วย ห้า สถานที่ที่ลูกๆหรือเด็กๆสมาชิกครอบครัวไปโรงเรียน ท่ามกลางสถานการณ์การล่วงละเมิดทางเพศเด็กที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในปัจจุบัน โดยล่าสุดระหว่างปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ เกิดคดีล่วงละเมิดทางเพศเด็กมากถึง สามหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า คดีในอังกฤษ นับเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา สถิติดังกล่าวน่าจะเป็นเหตุผลสำคัญที่ให้ผู้ใช้ Facebook ปกป้องเด็กๆ จากการเปิดเผยโรงเรียนที่เด็กๆต้องไป หก Location Service เว็บไซต์ TechCrunch รายงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ว่ามีผู้ใช้มากกว่า ห้าร้อย ล้านคนที่ใช้ Facebook ผ่านทางอุปกรณ์มือถือ นั่นหมายถึงว่ามีผู้ใช้ถึง ห้าร้อย ล้านคนที่จะเปิดเผยสถานที่ที่อยู่ของตนเองโดยอัตโนมัติ ให้กับผู้ที่อาจอยากจะทำร้ายคุณได้ล่วงรู้ เจ็ด เจ้านาย ประเด็นสุดคลาสสิกสำหรับผู้ใช้ Facebook โดยรายงานระบุว่า Facebook เป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่ในบางขณะก็มีผู้ใช้ต้องการใช้เพื่อการผ่อนคลาย แต่เมื่อใดก็ตามที่เจ้านายสามารถเข้าถึงฟีดข่าวของคุณได้ เมื่อนั้นเจ้านายของคุณก็สามารถเข้าถึงสเตตัสที่คุณโพสต์บ่น หรือรวมไปถึงเรื่องงานของคุณก็ได้ แปด หยุดแท็ก location คุณผู้ใช้ Facebook ทุกคนก็มักจะลืมไปว่าการแท็กสถานที่ในสเตตัสต่างๆที่ตั้งขึ้นนั้นเปรียบเสมือนกับการให้ที่อยู่ของบ้านคุณโดยไม่รู้ตัว เก้า เวลาและสถานที่ที่คุณไปเที่ยวพักผ่อน เว็บไซต์ This is Money เว็บไซต์ด้านการเงินระบุว่านักท่องเที่ยวที่ถูกปล้นระหว่างการเดินทางในช่วงวันหยุดอาจไม่ได้รับการอนุมัติเงินประกัน หากผู้เอาประกันโพสต์แผนการท่องเที่ยวผ่านโซเชียลมีเดีย เนื่องจากบริษัทประกันจะพิจารณาว่าผู้เอาประกันไม่ได้ป้องกันตัวจากผู้ไม่ประสงค์ดีอย่างเพียงพอ ด้วยการโพสต์ข้อมูลต่อสาธารณะ สิบ สถานะความสัมพันธ์ หากคุณอยากฉลองสถานะความสัมพันธ์ใหม่ อย่าทำใน Facebook เหตุผลหนึ่งก็คือการเปลี่ยนสถานะจาก in a relationship ไปยัง single จะทำให้คุณรู้สึกแย่มากกว่า สิบเอ็ด ข้อมูลเครดิตการ์ด อย่าได้ลองทำเลยทีเดียว มันคงไม่ใช่ไอเดียที่ดีแน่ๆ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ สิบเอ็ด สิ่งที่เรานำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิป แล้วถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกท่านนั้นช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ